Mazda นะคะ CX ห้า นะคะ สองจุดสอง XDL นะคะ ตัวดีเซล ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีตัดกับตัวรถนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ เวลาเราขับขี่ ไฟด้านหลังนะคะ ไฟท้ายออกแบบมาเพื่อเน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ไม่มีรอยแกะ รอยชน รอยบุบ มาพร้อมกับตัวซันรูฟนะ อ่า เป็นยังไง สวยงามมากค่ะ วันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะคะ กับเต็นท์รถ ที เค นะคะ วันนี้นะคะนำรถ Mazda นะคะ CX ห้า นะคะ สองจุดสอง XDL นะคะ ตัวดีเซล ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด มาแนะนำกันนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mazda CX ห้า นะคะ ตัวดีเซลเครื่อง สองพันสอง นะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ โฉมจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไฟ daylight นะคะ เป็นรูปตานะ โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้เน้นความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มาตรงนี้แล้วค่ะ มาพร้อมด้วยตัวเซ็นเซอร์นะคะ สี่จุดนะคะ ด้านหน้า มาตรงนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ ห้าเหลี่ยมนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีแผงนะคะ เป็นเหมือนรังผึ้งนะ แต่ว่าตัวนี้อ่า เปลี่ยนโฉมมาแล้วนะคะ โลโก้ Mazda ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีตัดกับตัวรถนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ เวลาเราขับขี่ ล้อนะคะ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ ยางปีใหม่ สี่ เส้นนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ใช้ได้แบบยาวๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเลย สเกิร์ตนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ สีดำนะ เพิ่มความทันสมัยนะคะ และก็ความโดดเด่นให้กับรถคันนี้นะ เน้นความเป็นสปอร์ตด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ฝังอยู่ในตัวกระจกเลยนะ ทำให้เพิ่มความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาตอนกลางคืนเนี่ยทำให้คันข้างหน้าเราเห็นชัดขึ้น มาด้วยตัวนี้ค่ะ ตัว Smart Keyless นะคะ ตัวนี้กดเปิดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะ ไฟด้านหลังนะคะ ไฟท้ายออกแบบมาเพื่อเน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ ตัวไฟสีตัวนี้นะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะ ตัวขับสี่นะคะ ตัวนี้บ่งบอกเลย มาด้วยตามที่โลโก้ค่ะ Mazda นะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ดีเซลประหยัดมากด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มาค่ะ ด้านนี้นะคะ กดไฟฟ้านะ สภาพนะคะ เดิมๆนะคะ เจ้าของดูแลดีมาก ไม่มีรอยแกะ รอยชน รอยบุกนะคะ สภาพยังสวยเหมือนรถป้ายแดงเลย มาที่อุปกรณ์ค่ะ ถาดท้ายนะคะ ป้องกันวางของสัมภาระน้ำหกใส่ประมาณนี้ ยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือครบนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานแต่ส่วนใหญ่เจ้าของเขาก็คือไม่ค่อยได้ใช้เพราะทุกอย่างครบค่ะ ไม่มีอะไรหายเลย อ่ะ ปิดไฟฟ้านะคะ กด นี่ค่ะ อาจจะหน่วงเวลานิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ Skyactiv D นะคะ ตัวดีเซลนะ บ่งบอกชัดเจนนะคะ ประหยัดมากๆ รอยเมคอาร์คนะคะ มาจากโรงงานนะ ก็คือรอยเดิมๆนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวบอดี้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องเดิมๆนะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัวดีเซล Skyactiv Technology นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เผาไหม้หมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ เปลี่ยนเครื่องมานะคะ รอยชนหนัก หรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ สภาพรถยังคงสภาพเดิมนะคะ เจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะคะ คันนี้ใครมองหาอยู่แนะนำนะคะ อ่ามาดูมาดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน ตัวนี้นะคะเป็น push start นะคะ ทุกอย่างนะคะออกแบบมาเพื่อความโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นประมาณนี้ เราสามารถเลือกฟังก์ชันใดๆทั้งหมดได้จากตรงนี้เลยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ มันก็คือพร้อมใช้นะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ช่องแอร์แยกนะ คอนโซลนะคะ ออกแบบมาเพื่อความทันสมัยมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ตัดกับลายไม้นะคะ โครเมียม ตัดลายไม้ สวยๆเลยค่ะ เน้นความเรียบหรูคลาสสิกนะคะ มาที่พวงมาลัยค่ะ มัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อมใช้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เพิ่มเสียงปรับเสียงมีไมค์รับโทรศัพท์ได้เลย มาที่ตรงนี้ค่ะ เกียร์นะคะ จับกระชับมือนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวปรับโหมดนะคะ ในการสั่งงานนะคะ ระบบในรถ มาดูตรงนี้ค่ะ เบาะหนังนะคะ ทั้งคันนะคะ ตัวนี้มีลายเบาะด้วย เบาะโอบกระชับกับสรีระของคนนั่งของคนขับและก็คนในครอบครัวนะคะ มาพร้อมกับตัวซันรูฟนะ อ่า เป็นยังไง สวยงามมากค่ะ เอ่อ ในกรณีที่เราไปเที่ยวนะ เราอยากชมบรรยากาศนะ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย มันจะเลื่อน เน้นความสะดวกสบายนะ แต่ว่าถ้าเราอ่ากลัวยุงเข้านะคะ กันแสง กันอะไรอย่างนี้ บางโอกาสที่เราสามารถได้ใช้ เราก็ปิดอันนี้ได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็คือสะดวกสบาย เรียบหรูคลาสสิกสวยมากๆค่ะ อันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากเลย แล้วก็เบาะคนขับนะคะ ด้านข้างคนขับปรับไฟฟ้านะคะ ปรับเอนเข้าอ่าเอนออก ปรับเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ คือสะดวกสบายมากนะคะสำหรับคนที่ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลย ด้านหลังนะคะ มีแอร์ให้ลูกค้าด้วย นี่ สบายค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อน ด้านหลังนั่งได้สามคนนะคะ พอดีพอดีนะคะ ไม่เบียดครอบครัวหนึ่งไปได้แน่นอนค่ะ รถคันนี้เหมาะกับรถครอบครัวนะคะ หรือรถใช้งานทำงานนะคะ เดินทางไกลๆประหยัดมากค่ะก็สำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Mazda CX ห้า คันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสามารถผ่อนนานสูงสุดนะคะ ได้ แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ค่าอาค่างวดผ่อนจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ที่นี่นะคะ รับจัดทุกไฟแนนซ์ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ